สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ตอนนี้ขณะนี้เนาะวันนี้ก็มาพบกับล็อคกิ๊กเสาร์วันอังคารนะคะ วันอังคารที่ 4 มื้อนี้ล็อคกิ๊กสิมีตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของช.เชษฐ์ชัยเนาะเอาแนวทางต่องวดของเพิ่นมาวางให้ FC แฟนคลับได้ติดตามแล้วก็รับชมรับฟังกันเนาะค่ะเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะคืนวันจันทร์ 2 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาของช.เชษฐ์ชัยกะเข้ากะปังเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางบ่ว่าจะเป็นสายวิ่งสายรูดเนาะค่ะทั้ง 2 ตัวเด่น 8 กับ 9 ทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็2ตัวเนาะค่ะจับคู่เข้า 82 ออก 28 เนาะตัวนี้ตัวจอก็อาจจะหลุดไปแต่ว่าตัวจับคู่ไม่พลาดเนาะค่ะยังถือว่าเข้ายังถือว่าวินอยู่สำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของช.เชษฐ์ชัยเนาะมื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเฮามาติดตามว่าตัวเลขแนวทางสิถืกอกถืกใจหรือสิตรงกับของ FC แฟนคลับบ่นะคะ เอาไว้ไปพิจารณากันต่อเนื่องต่องวดเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของช.เชษฐ์ชัยค่ะก่อนอื่นที่สิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเราเกกกราบขอบพระคุณแนวทางตัวเลขจากช.เชษฐ์ชัยนะคะที่ให้มาวางทางช่องตลอดเสมอมานะคะแล้วก็ FC แฟนคลับบ่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่เนาะกราบขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาติดตาม แล้วก็เบิ่งคลิปกดไลค์กดแชร์ให้ทุกๆคลิปนะคะกราบขอบพระคุณมากๆ เลขทุกตัวเนาะคะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยค่ะเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังเรากิ๊กก็ต้องกราบขอโทษขออภัยล่วงหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้เข้าตัวเต็มๆตรงๆ ไปกับแนวทางลาวพัฒนาของช.เชษฐ์ชัยไปเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของช.เชษฐ์ชัยสำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ คืนวันจันทร์ 2 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาสำหรับลาวของเพิ่นเข้าไปที่ตัววิ่งรูดทั้งบนทั้งล่างเนาะเด่นที่ 8 กับ 9 แล้วก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะคะเพราะว่าบนออก 8 9 7 ล่างออก 2 8สำหรับแนวทางลาวพัฒนาจับคู่เพิ่นก็ให้ 2 ตัวจับคู่ให้ 82เนาะค่ะออก 28 ถือว่าเฮงถือว่าปังถือว่าต่องวดสุดๆเนาะสำหรับของช.เชษฐ์ชัยลาวพัฒนาของเพิ่นเขาผู้ใดได้ผู้ใดมานผู้ใดเฮงผู้ใดปังไปกับเพิ่นกะคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ อาจจะเป็นแนวทางต่องวดสำหรับตัวเลขแนวทางใหม่ให้ FC มันๆเฮงๆปังๆไปกับแนวทางต่องวดพร้อมเลยเนาะนะคะไปเบิ่งต่อๆเลยสำหรับลาวพัฒนาวันที่ 5มื้ออื่นเนาะคะวันพุธพุธที่ 5สำหรับลาวพัฒนาของช.เชษฐ์ชัยเพิ่นให้มาละแคปหน้าจอเด้อค่ะสำหรับ FC แฟนคลับที่ติดตามแล้วก็รอคอยของช.เชษฐ์ชัยอยู่ วิ่งรูดเนาะค่ะเพิ่นให้มามี0กับ2 สองตัวหกหางเพิ่นให้มา0 03 04 05 23 24แล้วก็25ตัวเน้นตัวเจาะสองสี่หางสำหรับสองตัวเนาะค่ะมี03 05 23แล้วก็25ค่ะ ตัวกันตัวจับคู่เพิ่นมี04กับ24เนาะจับคู่ให้สี่หางเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ เลขเบิ้ลก็จะมี00กับ22สามตัวสี่หางมี023 024 025แล้วก็002ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสองหางสำหรับสามตัว023แล้วก็025ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อสำหรับใครที่ยังติดตามตัวเลขแนวทางของเพิ่นเนาะติดตามอย่างต่อเนื่อง หรือจะเอาไปพิจารณาเปรียบเทียบกับหลายๆเซียนเลขชนกันเลขวิ่งเลขดับเลขอันนี้เนาะค่ะ FC ฟังสุดๆอยู่แล้วเนาะค่ะ เป็นแนวทางแนวคิดของ FC ที่มันมาเฮงๆบอกไปงงกันเองมา <coughs> เดี๋ยวเราเบิ่งย้อนหลังของช.เชษชัยอีกแน่เนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่งจะมาวางทางช่องได้ยังบ่ถึง อันนี้เนาะค่ะเพิ่นให้มาสำหรับช่องล็อกกี้เพิ่นให้มา4งวด งวดนี้งวดที่5เนาะค่ะงวดนี้งวดที่5แต่ว่าก่อนหน้านั้นที่ส่งมาจากทางช่องมาดามเนาะเพิ่นให้มาเบิ่งอันนี้ก็จะเป็นแนวทางเก่าที่เพิ่นเคย อันนี้ก็จะเป็นแนวทางเก่าที่เพิ่นเคยแตกเพิ่นเคยเข้าเต็มๆสำหรับ2งวดติดเนาะวันที่22เดือนมกราคม เดือนที่แล้วนะคะ วันที่22ที่ผ่านมา วิ่งรูด1กับ3เนาะเพิ่นเข้าไปเต็มๆทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็ตัวเน้นตัวเจาะ34ออก43 61ออก51เอ้ย16ให้16ออก5 65เอ้ยให้16ออก61โอ้ยเว้าแล้วเว้าผิดเว้าผิดเว้าถูกเห็นอยู่คักๆว่าเป็นเลข6ก็ยังหาอยู่ลิ้นพันกันจั่งใดก็กราบขออภัย FC แฟนคลับเด้อถ้าเว้าผิดเว้าถูกเข้าไปเต็มๆเนาะทั้งบนทั้งล่างตัวเน้นตัวเจาะปังสุดๆสำหรับวันที่22ที่ผ่านมาของช.เชษชัยอันล็อกกิกอาจจะบ่ได้เอามาวางเที่ยแรกเนาะเพราะว่าย้อนหลังอันนี้คือก็เลยเขียนใหม่คลิปก่อนหน้านั้นก็สิแปะภาพไว้ให้ FC เบิ่งซื่อๆเนาะเพราะว่ามาดามเพิ่นส่งมาให้แล้วก็เลยแคปหน้าจอเอาแล้วก็เอามาแปะไว้ว่าเป็น เป็นประวัติเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้ก็ 24 ต่อเนื่องเนาะค่ะ 24 ก็เข้าตำแหน่งเดิม วิ่งรูดทั้งสองตัว 0 กับ 2 ทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็ตัวเน้นตัวเจาะ 23 05 บนออก 05 นะคะ ล่างออก 32 ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่น 23 กับ 05 นะคะ แล้วก็สามตัวโต๊ดแตก 025 สำหรับแนวทางที่เป็นประวัติเพิ่นที่ผ่านมาเนาะ 24 เข้าสองงวดติดสองงวดซ้อน แล้วก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะตำแหน่งเดียวตำแหน่งเดิมเนาะของเพิ่น สำหรับของ ช.เชษชัย วันนี้ก็มาเบิ่งตอนที่เอามาลงทางช่องล็อคกิ๊กเนาะ ครั้งแรก ครั้งแรกที่เพิ่นให้มาวางแนวทางที่เอามาลงในคลิปของช่องล็อคกิ๊กนะคะ วันที่ 27 27 เข้าไปที่วิ่งรูด แล้วก็ตัวเน้นตัวเจาะ 58 เนาะ 58 แต่ว่าออกตัวกลับ แต่ว่าถือว่าหมานเฮงสุดๆ เพราะว่าเข้าไปที่ตัวเน้นตัวเจาะ สำหรับแนวทางของ ช.เชษชัยวันที่ 27 ที่ผ่านมา งวดที่สองที่เอามาวางทางช่องเนาะ หลุดไปเนาะค่ะ หลุดไปหนึ่งงวด เข้าไปสามงวดติดแล้วมาหลุดไปงวดหนึ่ง งวดนี้ก็มาเข้าตัววิ่ง วิ่งรูด วิ่งรูดที่ 4 เนาะ ล่างออก 42 กับวันที่ 3 3 ที่ผ่านมา ก็คือเมื่อคืนน่ะเนาะค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาเข้าไปอีกแล้วสำหรับแนวทางสองตัว สองตัวล่างเนาะ เข้าไป 82 แต่ว่าต้องกลับนะคะ ออก 28 แล้วก็ตัววิ่งรูด ผู้ใดสายวิ่งสายรูดทั้งบนทั้งล่างได้แน่นอนค่ะ สำหรับนักวิ่งนักรูด สำหรับของแนวทางมื้อนี้เนาะ เอาไว้ไปพิจารณาเป็นแนวทางต่องวดมื้ออื่นนะคะ สำหรับพุธที่ 5 2 ทุ่มครึ่ง เอาไปลุ้น เอาไปจับตามอง สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ ที่อาจจะยังบ่เคยเห็นตัวเลขแนวทางเพิ่นกะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะที่เข้ามาแวะเวียนเข้ามาทักทาย แล้วก็ขอให้ FC ปังๆมันๆไปกับคลิปนี้เนาะค่ะ ลาวพัฒนาของ ช.เชษชัย สำหรับคลิปนี้ล็อคกิ๊กก็กราบขอบพระคุณหลายๆ กับตัวเลขแนวทางของ ช.เชษชัย แล้วก็ FC แฟนคลับที่ติดตามอยู่เสมอ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ